แนนสวัสดีครับวันนี้เรามา เปิดกล่องกันนะครับ เป็นเจ้าลิง monkey มาดูกันเลยครับมีสีส้ม เราได้สีฟ้านะครับ นะครับ เฮ้ยดูสิฮะ คว่ำแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ นะครับปิก้าจู เฮ้ยมีหมามาด้วยนะครับ dog สีชมพู pink dog elephant ช้าง elephant orange elephant อันนี้ก็ Triceratops นี่ก็ rat หนู Cow dance นะครับก็คือเจ้าวัวเต้นนั่นเอง อันนี้ก็เจ้า ซีบรา นะครับไอ้ ชนะ ว้าวสีเขียวชนะ ส่วนเจ้านี่ก็คู่สุดท้าย โอ้อันนี้สูสีครับวิ่งช้าๆเหมือนกันนะครับไม่ค่อยแข่งกัน โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย